But sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content?
โอ้ย เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผม NewKunG กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Let's Play Season 2 วันนี้ก็เป็น part ที่ 5 กันแล้วนะครับ จะกระดกลิ้นทำไม ก็ part นี้ก็ตามที่สัญญาเราจะไปนรกกันนะครับผมก็เตรียมของมาแล้ว โอเค สร้างประมาณตรงนี้แหละ ออกมาจากบ้านประมาณนิดเดียวนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็ไม่สบายนะครับผม ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ นะครับ เอ๊ะ ดูก่อน เปิดผียัง โอเค นะฮะ อึ๊บ วันนี้ก็จะ อย่างที่บอกไปแหละ จะไปเนเธอร์นะครับ โอ้อย่าบอกนะว่า ปวดหัวเลย What the freaking man นี่เราจะต้องมาขุดอะไรเนี่ย อ้าว ทอง สองก้อน Don't fuck anything แม่ นะครับผม No problem those No problem โอเค เราจะไปเนเธอร์กัน อ้าว ปวดหัวเลย อ้าว ทำไมไม่เด้งมันตรงนี้ ไม่เข้าใจ โอเคนะครับ แล้วก็ไปกันเลย เอ้ย กดยัง โอเค เอ้ย เอา นี่มาก่อน ฮะ ไม่แดกหรอก โอเค เอ้ย ฟิกแมนมา ทำไมกระตุกจังแป๊บนึง โอ้ย เอาตีกูตีกลับจริงๆนะ เดี๋ยวดิ ตีมาตีกลับไม่โกงนะครับผม มา สามตัว เนเธอร์ก็เนเธอร์เธอ อย่าหวังว่าพี่จะกลัว แม่มาจนชินแล้วเนเธอร์เนี่ย อ้าว มืดเฉย โอ้ย อะไรวะ กี่ทีเอง โอ้ ได้มาแค่นี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผม ก็ เอาไงดีวะ ขุดนี่ไปก่อนแล้วกันอะไรวะมาแป๊บเดียวอย่างนี้เนี่ยรู้สึก ไม่ได้อะไรนักหนาเลย ไม่ค่อยเห็นเลยละ ผมนี่ก็มองไม่เห็นนะ ไม่ใช่แต่คุณผู้ชม เอาแค่นี้ก่อน เอานี่กูตกมาได้ไง ก็ตอนนี้ก็จะครบ100 Subscribe แล้วนะครับผม อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นอีกแค่4 sub ก็จะครบ100 Subscribe แล้ว ไม่น่าเชื่อผมไม่คิดเลยนะ กดไปให้หมดได้แล้วทีไปละ ทำไมมันไป Nether แบบ นะคอมไม่ได้วะเซ็งเลย Don't fuck anything don't fuck anything don't fuck โอ้ เอามาทำไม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  เฮ้ย What the freaking man นี่ก็จะเป็น Nether ใน PE คิดพูด PC ละ โอ้ยโอ้ยอย่า ทำค่อยอย่าทำค่อย ให้ทำแรงๆทุยไม่ใช่ โอ้ย Don't fuck anything จะตายห่าอยู่แล้วอย่าทำผม ทำอะไรต่อดีวะ โอ้ยรู้สึกคลิปมันจะจบเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวมาต่อวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ ก็ Let's Play จะมาวัน ศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับผม ก็เดี๋ยวทำภาพหน้าปกสักแป๊บหนึ่ง You've been ตรงไหนวะโอเค พอ เดี๋ยวไปตัดเอาเองนะครับผม ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วบ้านอยู่ทางไหน โอเคอยู่ทางนู้นนะครับผม เดินออกมาจากบ้านนิดเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆท่านได้มารับชมและมารู้จักผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมแม่ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน นะครับผม See you again จุ๊บๆบายจ้าแล้วเจอกันนี่บ้านเรา เย้